สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอิ้ดพ่อใหญ่อ้วนคั่วบักพริก
Good morning สวัสดีตอนเช้าอ่ะ เอ้า <laughs> มันกูรู้นี่เหมือนจะกะ
เอาคั่วคั่วมันสิไหม้ พ่อใหญ่อ้วน
พอแล้วพอแล้วมันสุกแล้ว
คั่วบักพริกเฮ็ดหยัง
ไอ้ปิดสวิตช์ไฟแล้วมันสุกแล้วพอแล้ว
โอเคโอเค คั่วพริก
ตำน้ำพริกปลาทู
อ๋อ คั่วบักพริกมันหอมเลยเนาะอ้ายเนาะ
เออมันหอมเลย ตำน้ำพริกปลาทูอันผักลวก
ว้า ปลาทูก็ทอดล่ะ ป๊าดพ่อใหญ่อ้วนสิป่นปลาทูเห็นแก้วอิหยังแวบๆบ่พี่น้อง
ตำน้ำพริกปลาทูไว้ป่นปลาทูอย่าด่า น้ำแกงฮวย
ก็บ้านเอิ้นป่นปลาทูเนาะ
ก็ปลาทูตะกี้ก็แกะเรียบร้อยเด้อ
ทอดหลายโตอยู่ อ้ายป่นจักโต
สามตัว
ตัวน้อยบ่เอาตัวใหญ่ไว้กินบ่
ไม่ละ
อืม มื้อนี้กินน้ำพริกน้ำพริกผักลวก
วันนี้จะลดตัวมากินน้ำพริกสักขามก่อน
ทำไมต้องลดตัว
<laughs>
อืม
อู้เล่นออกไปนะกะ
น้ำพริกนี่เป็นอาหารที่ เลิศหรูที่สุดแล้วกินข้าวแซ่บพร้อม
เมื่อกี้กินลาบ
กินจีนนะ
ต้มแซ่บกินจิ้นมันหรอ
อ๋อ
มันได้กินน้ำพริก
ต้มแซ่บ กินแต่เนื้อตัวนี้กินปลาพร้อมอาหารทะเลเด้ อ่าตำตำตะระรำ
เออใส่ใส่เกลือกันนะครับ ต้องใส่เกลือน้อยนะ เพราะว่าเขาจะมาใส่น้ำปลาไง
อ๋อ
น้ำปลานั้นมันจะมาเข้ากัน มันจะกันมันมันคาว โอ้ยอันบ่น้อยปุ่มเนาะ หน้านี่เนาะบ่น้อยปุ่มเนาะ
ผักอะ
เออ มันต้มกินกับน้ำพริกนี่บ่น้อยปุ่มอ่ะ
อันยังบ่ยังยังผักไส้น่ะบ่เนาะ
หน่วยปุ่มปุ่มอย่าง
ยังบักบวบน้อยๆน่ะ
ไม่น่าไม่น่า
อ๋อ
มันปุ่มปุ่มอ่ะบางบ้านอ้างเขาว่าบ่น้อยปุ่ม
เอาหน่อไม้ต้ม
บ่น้อยคล้อง
เอาหน่อไม้ต้มเนาะ
ไม่น่า
เอาตำตำ
ต่อไป
ใส่หัวปลาทู
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ออกมาเสียงก้าง อันนี้ของง่ายนะนะลูกนะ
ไปหยังหัวปลาทู
ศีรษะ
<laughs> เอาตำต่อไป ป่นพ่อใหญ่อ้วนนี่ป่นแบบแห้งๆเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่น้ำตำน้ำพริกแบบแห้ง
มันใจว่าถ้าใส่น้ำมันก็จะคาวก่ะ เพราะถ้าว่าใส่น้ำก็คือป่าต้องต้มเนี่ย
แล้วแต่ผู้มัก ผู้มักอยากกินน้ำก็ใส่น้ำปลาแดก
ก็
ผู้ผู้มักก็แห้งๆ
ก็กินได้ก็ ตักน้ำพริกใส่ปากแล้วก็ ยกเอาน้ำใส่แก้วกินลิ้นอึกหนึ่งไง
โอ้ ก็ส่ำพอเห็นกินแบบนั้น อืม
ตำน้ำพริกเองก็เตือนหาแม่อยู่บ้านได้กินกับแม่นะ แม่เฒ่าละแก่ละบ่บ่ค่อยได้ดูคลิปหรอก บ่ค่อยได้ดู YouTube อะ เล่นโทรศัพท์บ่เป็น ถ้าเป็นหันลูกบ่าวเป็นเป็นก็กรี๊ดอย่างนั้นน่ะ
กรี๊ดเฮ็ดหยังบ่แม่นซุปเปอร์สตาร์ โอ้โอ้เสียง
ใส่ด้วยผงปรุงรสน้อยหนึ่ง
วันหนึ่งเสียงรถกับข้าวมาพี่น้องเขาเปิดเพลงดัง กับข้าวครับกับข้าวค่ะ อือฮึนึกออกเอก
เอ้ย
โอ้ย
ไปถามเขาดูบ่น้อยข้องมีมั้ยจ๊ะ
ถามหน่อยรถกับข้าวอ่ะ มันสิมีติอ้ายก็เว้าไปมีแต่บักบวบเหรอ ได้แล้วบ่อ้าย
เดี๋ยวแล้วจะต่ำจะต่ำอยู่อย่างนี้ทำไมจะต่ำวันค่ำเลยบ่
ซิม บ่แม่นใส่พริกเอ้ยใส่ปลาแดกใส่หยังบ่รึใส่แต่เกลือกับชูรสบ่
แค่นี้แหละ
อ๋อ
คนเหนือเฮ็ดหยังก็แซ่บ
มันบ่ลำ อยากแซ่บนำเขาเอ้าเอ้าเขาแซ่บก็แซ่บนำเขา
กางออกหน่อยก่อน กางน้อยๆมันติด นี่ก็พอแล้วสุดยอดแล้วแหม
ป่นแบบแห้งๆพี่น้อง
ก้างบางอันมันมันนอดหูลอดตาไง จะปักคอเมียตาย เป็นห่วง ดู ลูกเดี๋ยวมาที่บ้านนะ โอ้ย เหมาะเนาะ
น้ำพริกแห้ง
ความอ้วนเลย
ป่นปลาทูพ่อใหญ่อ้วนเต็มถ้วยอาญะ
โอ้กินได้
ต้องแบ่งกินอ้าย
กินได้สามวันหมดแล้วกันเนี่ย
เวอร์แล้วค่ะ เธอเอาข้าวเหนียว ไอ้คุยกับหมดแล้วเนี่ย คือยักษ์เนี่ย
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
อ้าวเต็มโต๊ะบ่
แน่นอนกันตะกี้บ่ได้ซอยบ่แตกนะกันนะ
เบ้ยป่นปลาทูผักคะ ผักสด แต่แซ่บแท้อิหยังดำๆนี่อ้าย
น้ำปู
อ๋อน้ำปูใส่ถ้าบ่มี
กิน
หน่อไม้เนาะอ้ายเนาะ
นั่นน่ะกินไปแล้วคาบหนึ่ง เราต้องกินของใหม่
โอ้โห
ของใหม่ใครก็เฮออย่างว่านะกะ
แล้วสรุปอันบ่กินแล้วบ่เอาทิ้งบ่
บัดเฮงเอาไว้แล้วมันจะบูดเนาะ
เอาก็ว่าอันกินไปแล้วคำหนึ่งเราต้องกินของใหม่นี่อู้บ่ได้
มาเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมลองชิมก่อนเด้อบ่ได้ชิมจ้ะ
แซ่บบ่
อืมอร่อยพอดีเลย
โอเค
แต่ว่าน้ำพริกผักลวก มากินด้วยกันได้ครับ ติวคอมาด้วยนะ
อืมกินข้าวหรือสิกินคอ โอเคนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าว ก่อนพ่อใหญ่อ้วน กำคอแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมจะขอตัวกินข้าวก่อน สำหรับคลิปนี้กับตัวเอเดอร์ครับ ขอบคุณที่ เข้ามาพอคลิปแล้วก็จะไปลืม กดไลค์ให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ